สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามารับของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ เป็น NARS Black Crop Top นะคะ จะเป็นเสื้อครอปสีดำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนมาที่แมปนี้เลยค่ะ NARS Color Quest นะคะ พอทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่กล่องของขวัญค่ะ จะเป็น Daily Rewards นะคะสำหรับคนที่จะรับเสื้อตัวนี้ได้เท่านั้นนะคะ จะต้องเป็นพรีเมียมเท่านั้นค่ะ คือจะต้องสมัครสมาชิกรายเดือนของ Roblox นะคะ พอรับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบชมาด้านขวาแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าฟรีนะคะ ที่เอาไว้เล่นในเกมนี้เท่านั้นค่ะ ก็สำหรับหน้าฟรีนะคะ จะอยู่ในหมวดนี้ค่ะ ทุกคนสามารถกดเล่นนะคะแล้วก็ใส่เล่นภายในแมปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ให้ดูกันเลยนะคะ ว่าเสื้อครอปใส่ออกมาจะเป็นยังไงค่ะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อครอปที่เราได้รับฟรีมานะคะ ก็จะเป็นเสื้อตัวสั้นๆนะคะ สีดำมีเขียนคำว่า NARS อยู่ข้างหน้าค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย